นี่มาส่งของที่ห้างนะครับ เนื่องจากเดี๋ยวนี้คนที่ขับรถที่มีเกียร์ธรรมดานั้น หายาก ส่วนใหญ่รถสมัยใหม่มันเป็นเกียร์ออโต้นะ วันนี้ก็ขับกระบะมาส่งของ นะ ที่จะพูดก็คือเนี่ยเนี่ยที่เห็นไหมคือคือวิทยุเครื่องเล็กๆเนี่ย นะ
เฉยๆสำหรับชนะมา
แล้วก็เก้าอี้ตัวหนึ่งนั่งรอเนี่ย
เข้า
นะ คนก็ไปส่งของเรามีหน้าที่ขับรถอย่างเดียว ที่บอกว่าที่จุดประสงค์จะพูดถึงหมายถึงวิทยุ
เดี๋ยว
นี่เนี่ยวิทยุเล็กๆที่เห็นอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
สั่งมาจะ ผู้
อ่าเครื่องหนึ่งประมาณสองร้อยบาทนะธานิน ใส่สามก้อนสิบวันก็ใส่ทีเดือนหนึ่งก็อยู่ประมาณร้อยยี่สิบบาท ให้ความสุขเรามากเลยธานิน โดยเฉพาะเรา ชาวสวสูงวัยทั้งหลายเนี่ย นะไม่มีคนคุยด้วยหรือบ่นด้วยนี่ก็ไม่มี วิทยุเนี่ยดีที่สุดนะครับอยากให้แนะนำ วิทยุธานินสองร้อยบาทนะฮะ อาจจะต่อได้สักสิบบาท ตามตลาดนัดนะ โอเค จบครับ